สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ้งครับวันนี้พี่อึ้งนะฮะเอา เอฟ สามสิบสาม นะฮะที่เป็นซีรีส์สี่นะครับที่เปิดประทุนนะครับผมมาให้ดูกันบ้างครับรถปี สองพันสิบหกจุดสองพันสิบเจ็ด นะฮะคันนี้เป็น สี่สองศูนย์ นะฮะดีเซลนะฮะได้ใส่ชุดแต่ง M นะครับผม Performance นะฮะจากศูนย์เลยครับจากศูนย์ บี เอ็ม มาเลยครับรถสีเทาราคาครับพี่อึ้งเปิดให้เลยครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมมาดูครับว่าตัว แอล ซี ไอ นะฮะได้อะไรบ้างครับนี่ครับชุดแต่ง Performance นะฮะของเขาครับจะเป็นชุดแต่งของแท้ออกจากศูนย์มาเลยนะฮะจะได้ริ้นเป็นคาร์บอนนะฮะชุดแต่ง M นะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังใหญ่เรียบร้อยไฟหน้าครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะ Park Sensor นี่ครับรอบคันเลยนะฮะมาดูล้อครับเป็นล้อ M เลยนะฮะปั๊มแดงครับคันนี้นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับผมคันนี้มาดูทางแก้มครับทำให้ดูรถเนี่ยสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามีช่องนะฮะระบายลมครับไว้ตรงให้นะครับแล้วก็ใส่คำว่า M ไว้ให้พร้อมเลยครับมาดูกระจกมองข้างนี่นะฮะถ้าเป็นชุดแต่ง performance ของเขานะฮะเพรียวแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับตามรูปลักษณ์เลยนะครับด้านข้างหรือว่าบันไดของเขา performance เดี๋ยวมาดูครับนี่เครื่องเปิดประทุนไว้รอแล้วเห็นไหมครับว้าวนะฮะใครอยากจะได้นะฮะรถเปิดประทุนครับต้องจัดแล้วครับใกล้ร้อนแล้วใครยังไม่มีรถไปแสบหน้าบ้างครับผมมาเอาคันนี้ไปแสบหน้าครับนี่ครับชุดแต่ง performance ของเขานะฮะเริ่มจากนะครับมือจับนะครับจะเป็นนะฮะคาร์บอนหมดเลยนะครับพวกนี้นะฮะเป็นพวงมาลัยนะฮะคาร์บอนนะฮะคอนโซลก็จะเป็นคาร์บอนหุ้มคาร์บอนหมดเลยนะฮะหัวหัวเกียร์ครับหุ้มคาร์บอนทั้งอันเลยนะฮะคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนแท้มาดูเครื่องเสียงของเขาครับ Harman ครับเสียงเพราะๆเลยเดี๋ยวมาดูกิโลไมล์ครับเจ้าของเดิมใช้ไป หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับปุ่ม cruise start หน้าจอครับเป็นหน้าจอใหญ่เรียบร้อยระบบอุณหภูมิครับแยกซ้ายขวานะครับผมเกียร์ไฟฟ้าแปด speed iDrive ใหญ่นะครับผมแล้วก็นะฮะมีโหมดการขับสามโหมดด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต comfort eco นะครับผมมาดูที่ตัวเบาะกันบ้างครับปีกเบาะจะขึ้นสูงขึ้นนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้า memory เบาะสองจุดครับผมด้านหลังครับนี่นั่งได้สบายๆเลยครับนั่งได้จริงนะฮะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกับพี่เอิงเลยครับมานะฮะรอบๆคันนะครับผมนี่ครับมาดูด้านนุ่งด้านท้ายครับด้านท้ายสวยมากๆครับนี่ด้านท้ายนะฮะชุดแต่ง M นะฮะมาให้นะฮะมาพร้อมกับชุดของ Performance นะครับของเขาจะมีสีดำๆนี้ติดมาขึ้นมาให้พร้อมเลยมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง สี่สองศูนย์ ดีเซลครับไฟท้ายโอ้นี่ต้องบอกเลยครับสวยมากๆครับและยิ่งสีนี้พี่เอิงการันตีเลยครับสีเทานะเป็นสียอดฮิตมากๆเลยครับตอนนี้นะครับนี่รอบๆคันของพี่อึ่งนะฮะใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ต้องเดินต้องจัดแล้วครับนะฮะเดี๋ยวพี่อึ่งพามาดูห้องเครื่องครับมานี่พี่อึ่งเปิดขึ้นแล้วครับสตาร์ทอยู่เลยครับเสียงนี่เงียบกริบเลยนะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน twin turbo นะฮะเล่นแรงม้าได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้ามาดูที่หัวน็อตครับหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับผมได้ standard เดิมๆหัวน็อตแก้มไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านขวาด้านซ้ายได้เดิมๆครับคานหน้าเดิมๆแผงกันชนความร้อนอยู่ครบครับไฟหน้านะครับ daylight ไม่เหลืองคันนี้มาเอาไปแสบหน้าหน้าร้อนนี่ครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ครับผมวันนี้เพิ่งลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.